ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kickstart400 นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ จังหวัดปทุมธานีนะครับ ที่True Well กิจเจริญนะครับ เป็นช็อป SR นะครับของน้องนะครับ ที่รู้จักกัน ไปครับ เดี๋ยววันนี้ไปติดตามกันในคลิปนะครับ ว่าเราจะมาทำอะไรกัน ก็อย่างที่บอกเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราเดินทางมาที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ เพื่อที่จะมาที่True Well กิจเจริญช็อปนะครับช็อป SR แล้วก็พอดีว่า น้องเนี่ยมีผ้าเบรกนะครับ จาก vesrah นะครับ มาให้เรา test นะ เดี๋ยวนี้เราเอา SR ของเราเนี่ยมา test ผ้าเบรกตัวนี้ดู ว่าใช้งานแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้เป็นเกรด VD นะครับ High Performance Brake Pad ตัว Housing มันอาจจะเป็นตัวทองแดงนะ มันมีหลายเกรดนะครับ แต่ตัวเนี้ย ตัว Housing มันเป็นทองแดง pure เลย เนื้อมันก็เป็นคาร์บอน ผสมเซรามิก ดีบุก แล้วก็ทองแดง ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณ True Well กิจเจริญช็อปนะครับ ที่ บอกเลยว่าเหมือนสปอนเซอร์แล้วกันคลิปนี้ ให้เรามา test ผ้าเบรกนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันว่า test ก็คือ test ดีไม่ดีเดี๋ยวผมบอก เดี๋ยวผมรอจะเอา ลองไปใช้งานดูสักพักหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่งว่า
แล้วบอก
หลังจากที่ใช้งานแล้วเนี่ยมันเป็นยังไง
ไม่มา ผมบอกมึงว่า ไม่ต้องมาแล้ว
ก็รอช่างอยู่พักหนึ่งนะครับ แนวอินดี้อยู่แล้ว มาฮะเริ่มงานเลยแล้วกัน
แกเงินมาก
นี่ถ้าไม่ไปเชียงใหม่มา มันก็น่าจะอยู่แค่ประมาณ 3,000 กว่าโล คิวชวนไปเที่ยวเชียงใหม่ก็เลย
โอ้ 6,000ผมเดือนเดียวเลย
โดนไป 2,000 เดือนนี้ 6,000
เดือนเดียว ผมบอกว่าโหพี่ ทำไมแบบเข้ามาเช็คเร็วจังเลย
ก็เดี๋ยว
ใช้งานทุกวันนะ
อ๋อ ที่ประจำ ผมไปทำงานผมก็เอาเวฟไป SR จอดอยู่บ้าน เพราะฝนตกมากเลยก็ขี้เกียจล้างบางวันอาทิตย์ไหนมาโล่งๆผมก็เอาไปอยู่ ก็ช็อปใหม่ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้น้องมันลงเครื่องมือใหม่ด้วยนะเป็น ล้างหัวฉีดนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยมันก็จะเปิดให้ บริการเนาะใครที่ว่าใช้ SR มาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยก็ต้อง ดูแลในส่วนนี้นะครับล้างหัวฉีดแล้วก็ ตรวจเช็คการทำงานหัวฉีดว่ามันปกติไหม เดี๋ยว คงจะมา inform อีกทีหนึ่งใน Facebook น้องแล้วกันนะครับว่า แต่ถามคร่าวๆแล้วก็พร้อมให้บริการแล้วนะใครจะมาใช้ บริการก็สอบถามมาได้นะครับที่ น้องคิวแล้วกัน เครื่องมือใหม่ พร้อมอ่ะพร้อมบริการอ่ะใครมาก็ได้เลย
เนี่ยแต่ อันนี้มันเท่าไหร่อันนี้คิวมาขาย
1,700มั้งอะตัวนั้นอะ vesrah
เอามาเอง
ไม่ใช่เซลล์เขาให้มา เซลล์เขาให้มา
ตัวนี้อะพี่
อาสาสมัคร
อันนั้นอันนั้น
ลองเทสอยู่
อันนั้น
ใช่ครับ วันนี้เรามา test ผ้าเบรก
นี่ผมยังไม่ได้เอามาขายเลย ตัวเนี้ย
นี่ตัวนี้นะครับของ vesrah
ว่าจะทำเบาะใหม่
เดี๋ยวใช้สักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะมาบอกว่าการใช้งานเป็นยังไง
Okay.
อันนั้นเบาะเดิมเหรอ เดิมหรือทำแล้ว
เดิมเลยครับ
เอาครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็ผ้าเบรกเดิมนะใช้มา ประมาณเกือบ 6,000 โลแล้ว เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไป test นะครับแล้วเดี๋ยวจะมาบอกให้ฟังอีกทีนึงนะครับว่าผ้าเบรก vesrah เกรดเนี้ยใช้แล้ว feeling เป็นไงต่างจากเดิมไหมนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับแหม Kickstart เรามีสปอนเซอร์เจ้าแรก เอาผ้าเบรกไปใช้ก่อน เปลี่ยนแป๊บเดียวนะครับไม่ยากนะครับก็ถอดออกมาแล้วก็ล้างทำความสะอาด ประกอบเข้าไปก็เรียบร้อยละ มาเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีให้ฟังแล้วกัน ก็เผื่อใครสนใจนะครับอาจจะสอบถามมาได้นะอีกหน่อยอาจจะมีเข้ามาสต็อกขายนะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ